อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปพาเฟตฟรีกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะไปซื้ออุปกรณ์การเรียนกัน เย้ วันนี้นะคะฟีจะไปเตรียมตัวนะคะขึ้นป.5 นะคะ จะไปซื้อทั้งของพี่แล้วก็ของเราด้วยนะคะทุกคน แต่ตอน นะคะทุกคน ไปค่ะเดี๋ยวเราไปเจอกันบนรถนะครับ จุ๊บอ่ะ
ได้แล้วนะคะทุกคน มาดูกันว่าเราได้ แกะไม่ได้อะ จะมาดูของเฟซก่อนนะทุกคนเพราะว่าเฟซเอาไม่เยอะนะ อันนี้ก็จะเป็นกล่องใส่ปากกาเฉยๆนะคะ น่ารักไหมดูสิ แล้วก็มีเป็น สมุดโน้ตนะคะ ไหนอีกอะ แล้วก็ปากกาธรรมดาอีก นะคะทุกคน ขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดติดตามด้วยนะ